สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็รับบทบาทขับแบคโฮเหมือนเดิมครับ อยู่กับเจ้า SANY เอช วาย หนึ่งสามห้าครับ ตักลูกลังครับโรงงานแปลงสามสิบเที่ยวครับ ภาพอาจจะสั้นๆหน่อยครับก็ต้องขอโทษขออภัยครับ รถดำวิ่งวิ่งด้วยกันสามคันครับ ลูกลังสวยๆครับ ลอกนาครับ ฝุ่นตลบเลยครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในหมวด ทำงานครับนะครับฝุ่นตลบเลยครับ ก็วิ่งไม่ไกลครับวันนี้ ครับ เดี๋ยวรอชมตอนรถดำมาครับ มาแล้วครับรถเท่าแก่ครับคันนี้ มามาอีกแล้วคันหนึ่งครับ วิ่งไม่ไกลครับ ประมาณสองกิโลครับสองกิโลเศษๆครับไปกลับ มีแต่รุ่นคุณปู่ครับ ฮีโน่ เค เอ็ม ครับ ไปแล้วครับรถเท่าแก่ ลูกลังแดงๆครับ นครพนมวันนี้อากาศร้อนครับ แดดจัดจ้านเลยครับวันนี้ งานก็ ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ เพราะว่า เกี่ยวข้าวก็ เริ่มนั่นแหละครับ บางคนก็เสร็จไปแล้วครับ เกี่ยวข้าว บางคนก็ยังไม่เสร็จครับ เต็มแล้วครับ ไปแล้ว เดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ มาแล้วครับนัตตี้ สาวขับรถดำครับ ครับนัตตี้มาแล้วครับ แดดแรงครับวันนี้ แดดแรงมาก ลอกนาครับ บ่อนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ บ่อนี้หมดก็จะเข้าไปเอาข้างในครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำยังไม่แห้งดีครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทีมงานเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นถมที่ขุดสระ ตีป่าลอกนาครับ ราคาคุยกันได้ครับ ทีมงานเดอะยุ้ยครับ ภาพอาจจะสั้นๆนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยครับ เมื่อเช้าก็มีพี่ใหญ่มาเอาด้วยครับแต่ว่า ลืมเอาที่จับโทรศัพท์มาครับก็เลยถ่ายไม่ได้ครับ ครับลูกลูกลังแดงๆฉ่ำๆเลยครับ เท่าแก่บอกว่าจะเร่งงานให้มันเสร็จวันเดียวครับ เต็มนะครับนัตตี้ อ้าวดับครับ
บ่ได้รับเด้อ
ไปแล้ว ทำเป็นเล่นครับ
มันบ่ได้ดับเพราะว่ามันดับมันบ่ได้ดับเด้อ
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ